ทีวีแชมเปี้ยนวันนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัย E-TECH วิทยาลัยที่คลาคล่ำไปด้วยนักศึกษาที่มากความสามารถ การแข่งขันในวันนี้คือการหาสุดยอดแห่งการตัดต่อ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคน
อืมหน้าตึงไว้ก่อน
จืบสู้ตายค่ะ
อะชึบเฮ้ยเฮ้ยไปข้าง
เริ่มต้นที่ผู้เข้าแข่งขันคนแรกคุณโอโนชยามะ
เออคนนี้เจียวะสวัสดีครับ
คุณเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ครับผมเป็นลูกครึ่งครับ
คุณแม่เป็นคนที่ไหนครับ
แม่เป็นคงไตครับ
อ่า แล้วคุณพ่อล่ะครับ
อ่าคุณพ่อเป็นคงญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
ส่วนตัวผมเป็นคงดินแดงครับรวมกันเป็นไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ครับ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบครับ และผู้ท้าชิงของเรา คุณทิคังพร คุณมาจากจังหวัดอะไรครับ
หนูมาจาก
เฮ้ยของผมของผม
หนูมาจากโคราชค่ะ
โอ้ร้านยาโมนี่โอเค เริ่มการแข่งขันกันเลย และวันนี้เราก็เชิญกรรมการผู้ตัดสินทั้งสองคน คนแรกคุณตุ๋ยนวพรผู้กำกับชื่อดัง และเชฟนุกกี้จากร้านซูชิที่ไม่เกี่ยวอะไรกับการแข่งขันเลย และโจทย์ในวันนี้คือการตัดต่อวิดีโอด้วย KineMaster เริ่มกันเลย การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วดูเหมือนคุณโอโนชยามะจะตั้งใจสุดๆ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนั่นมันอาวีนี่นา
ป่าไม่ช่วยเลย
ไม่ทราบว่าใช้เทคนิคอะไรครับ
อ่าผมฟังไดฟอร์ยูครับไม่ใช่ผมเก่งอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมก็ทำก็ได้ตอนนี้ขอเล่นเกมก่อน
ขณะเดียวกันเพื่อนๆก็ร่วมเชียร์อย่างตั้งใจ และดูเหมือนทางฝั่งของคุณทิคำพรจะเป็นคนเดียวที่ตั้งใจทำงาน สวัสดีครับสุดสวยใช้เทคนิคอะไรล่ะครับ
ก็ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากแล้วค่ะ เพราะมันเป็นสมรรถนะที่เด็กปีหนึ่งต้องเรียนกันอยู่แล้วค่ะ
อืมรับทราบรู้เรื่อง หรือว่าความตั้งใจของเธอจะทำให้เธอกลายเป็นแชมป์กันแน่ และแล้วเวลาก็หมดลง คุณโอโนชยามะไม่ได้งานเพราะมัวแต่ตีป้อมแถมมาตายอีกต่างหาก ตกนรกไปซะ หืม ไปพักซะนะพ่อหนุ่ม ส่วนคุณที่คำพร งานเสร็จ งานดี งานมีคุณภาพ สมกับเป็นเด็กปวชหนึ่งจริง ๆ เอาสิบไปเลยสุดสวย เต็มสิบให้คน เฮ้ยไม่ใช่ผลงาน และสุดยอดแห่งการตัดต่อก็คือ คุณที่คำพรคนนี้นี่เอง
อืมดีใจด้วยครับ
<laughs> และนี่ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า นักศึกษาปวชหนึ่งของเราตัดต่อวิดีโอเป็นแน่นอน